วันนี้ก็เป็นทริปหมูหัน อี พี สองนะครับหลังจากที่ อี พี แรกเราได้ทำการดันมาจากกาฬสินธุ์นะครับไปถึงมุกดาหารนะครับผมตอนนี้เราก็เป็นขากลับนะครับเพื่อนระยะทางรวมๆน่าจะมีประมาณสองร้อยกว่าโลทั้งกลุ่มนี่มีผมซีซีน้อยอยู่คันเดียวเพื่อนร้อยสิบซีซีก็มีแต่คันสุดๆว่าคนดู
สวัสดีครับผมเพื่อนๆที่เคารพรักทุกๆคนทุกๆท่านนะครับผมวันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปกินหมูหันที่แก่งกระเบากันครับเพื่อนพอดีมีพวกพี่ๆเขาจัดทริปนะไปกินหมูหันผมก็เลยเซียนอยากไปร่วมทริปด้วยครับเพื่อนแต่รถผมก็ไม่มีตอนนี้มีแค่ร้อยสิบไอเก่าๆของผมนะครับผมผมก็เลยคิดว่าเอ้ยแม่งไหนๆร้อยยี่สิบห้าก็เสร็จไม่ทันแล้วเพราะว่ารออะไรผมก็เลยถือโอกาสเอาร้อยสิบไอไปไม่รู้ว่ามันจะวิ่งเป็นยังไงบ้างนะเพื่อนร้อยสิบไอบอกตามตรงยังไม่ไล่หาความเร็วอะไรเลยและสเตอร์ที่ใส่ตอนนี้เป็นเบอร์สิบหก ยี่สิบหกและน้ำหนักผมคนขับแปดสิบโลไม่รู้ว่ารถจะวิ่งได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราจะไปดูคลิปตอนวิ่งกันนะครับผมบอกได้คำเดียวว่าทริปนี้โคตรสุดครับเพื่อน ในกลุ่มมีผมขับร้อยสิบไออยู่คันเดียวนอกนั้นพวกพี่ๆรุ่นใหญ่เขาจะขับแบบพวก Forza X-Max เค อาร์ Serpico Victor นะครับผมก็คือพวกพี่ๆเขาขับรถประมาณนี้แหละผมขับร้อยสิบไอคันเดียวเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในทริปกันนะครับว่ามันจะมันแค่ไหนและต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับตอนที่ผมขับรถผมอาจจะพูดน้อยนิดนึงต้องขอโทษด้วยนะเพื่อนเพราะว่าขับรถอะมันต้องใช้สมาธิจริงๆนะเพื่อนและอย่างหนึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรด้วยนะเพราะว่ามันมันมากครับทริปนี้ก็ฝากเข้าไปติดตามด้วยนะก่อนที่เราจะไปดูคลิปตอนขับช่วยกระทืบไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเลยนะเดี๋ยวเราไปเจอกันกับร้อยสิบไอเก่าๆของเราว่าทริปหมูหันครั้งนี้จะเป็นยังไงบ้างมันจะวิ่งเกาะกลุ่มกับพวกพี่เขาได้ไหมไปดูกันเลยครับ
วันนี้ก็เป็นทริปหมูหัน อี พี สองนะครับหลังจากที่ อี พี แรกเราได้ทำการดันมาจากกาฬสินธุ์นะครับไปถึงมุกดาหารนะครับผมตอนนี้เราก็เป็นขากลับนะครับเพื่อนระยะทางรวมๆน่าจะมีประมาณสองร้อยกว่าโลนะครับผม ถ้าร้อยสิบไอเราไปกลับได้แสดงว่าเออมันถึกอยู่เว้ยคนดูมันเหนียว แต่ว่าถ้ามีปัญหาก็น่าจะได้เรียกรถกระบะมายกขึ้นนะครับผม ก็ ทั้งกลุ่มนี่มีผมซีซีน้อยอยู่คันเดียวเพื่อนร้อยสิบซีซี ก็ขามาก็คือมันก็พอได้วิ่งเล่นกับพวกพี่ๆเขาอยู่นะครับผมก็คือตามใครไม่ทันหรอกแต่ว่ามันก็พอ เกาะกลุ่มไปได้อยู่นะครับผมเกาะกลุ่มเวลาที่พวกพี่ๆเขาขี่ช้านะไม่ใช่ขี่ไว <laughs> มีแต่คันสุดๆว่าคนดู เฮ้ยมีร้อยยี่สิบห้าด้วยป่ะ เย็ด สับเกียร์ไหมครับคนดู ต้องทำใจนิดนึงนะว่ารถผมค่อนข้างขึ้นช้านะครับตบเกียร์สี่ปุ๊บมันต้องรอนิดนึงอ่ะเพื่อน มันถึงจะค่อยๆเดินนะครับผม กล้องตัดโชว์ แม้พวกพวกพี่เขาเล่นกันมันจัดเลยว่ะคนดู หลังจากที่เรามาถึงเขาขาดนะครับผมก็จอดพักรถประมาณสิบนาทียี่สิบนาทีเพื่อนตอนนี้กำลังจะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับผมเพราะว่ากลับมืดกว่านี้ไม่ได้ครับเพื่อนรถผมไม่มีไฟหน้านะครับ โอเคเพื่อนก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็ใส่กันมาเต็มเหนียวสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกระทืบไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมวันนี้ พอหอมปากหอมคอพอแล้วกันนะครับผมเพราะว่าเราต้องทนุถนอมรถเพื่อจะไปทริปพรุ่งนี้ครับเพื่อนๆนั่นคือเป็นทริปของพี่ตีพัทยานะครับผมเป็นทริปห้วยพุ่งใหญ่นะสำหรับใครที่ อยากชมคลิปก็ฝากติดตามไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆพฤติกรรมในคลิปนี้ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาดนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ